ตอนนี้ก็ฝนลงเม็ดนิดนึงนะครับ ทีมงานเราก็ ลุย เพราะว่าไม่รู้ว่าจะ บรรยากาศจะเป็นใจตอนไหนนะครับผม ตอนไหนทำได้ก็ต้องทำนะครับผม เวลานี้ก็ทำ OT กันอยู่นะครับ แต่ขับเฮาก็ลุยเหมือนกันนะครับ <laughs> ข้างๆนี่ก็ลุยพอๆกับของเราครับ จริงงานเราค่อนข้างไปได้ไกลกว่านะครับ เพราะเราเริ่มก่อน <laughs> เปิดก่อน นะครับ นี่ครับ ก็เป็นขั้นตอนหนึ่งที่ สำคัญนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ การปูหญ้าเทียมนะครับ เจ้าของยังไม่เห็นเลยนะครับ ว่าเราปูหญ้ากันแล้วครับ
ในฝางัดเลย
ตอนนี้ก็สวยนะครับ ผมมีการส่งคลิปมาให้ดูใน ไลน์บ้างแล้วนะครับผม อันนี้ลูกน้องเราไม่กินข้าวหรอวะ
ก็ยังไม่ถึงเวลา
ฮะ ยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลาที่ลูกพี่สั่ง
<laughs> โอ้ยนี่ กี่ชีวิตนี่ กี่หน่วย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
ไม่รวมช่างไฟ
ไม่รวมช่างไฟ
ช่างไฟกี่หน่วย
ช่างไฟอีก3
เราซื้อข้าวเผื่อเขาไหมเนี่ย
เผื่อดิ
โอเค นี่ก็ไม่ได้กินข้าวแล้ว ช่างไฟนี่ก็ต้องให้กินบนเสาไฟนะ ไม่ได้ให้ลงมากินข้างล่างนะ ไปไหนละ กินน้ำมันเบนซินที่ไหนเนี่ย
นี่ไงพี่หนุ่มเทม
<laughs> โอ้โหนน ยังเชื่อมอยู่เลย โอ้ขยันกันแท้6 โมงอะ นี่ครับเวลาสู้ชีวิตแล้วชีวิตสู้กลับ พูดได้เหรอวะ หินพอหรือเปล่าฝั่งนู้นนะ สรุปเดี๋ยวฝั่งนู้นนะทำไงต้องมาเอาหินตรงนี้ไปใส่ตรงนู้นอีก
ไม่เป็นไรปล่อยเขานู่นเลย
บรรยากาศแบบ จริงๆ จริงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เห็นลูกน้องทำแล้วก็ เหนื่อยแทน
เหนื่อยใจกับลูกน้องมากกว่า
แต่ปกติไม่ค่อยเหนื่อยแทนหรอกเหนื่อยใจ <laughs> อะไรวะ ทำอะไรพี่
เติมน้ำมัน
อ๋อเครื่องปั่นพรุ่งนี้ไป maintenance ให้ลูกค้าอีกนะครับนี่ โอ้ขยันเกินบริษัทเราเนี่ยงานใหม่ก็ยังไม่เสร็จ เอาครับ ก็ หมดแล้วมั้งโปรเจกต์ในกรุงเทพ รอพบกันนะครับ อีสาน อีสานปะวะ
ชุมพรกระบี่ก่อนไหม
เอาชุมพรกระบี่ก่อน <laughs> เอาภาคใต้ก่อนนะ
ชุมพรกระบี่ก่อนไหม
โอเคปิดคลิปเลยแล้วกัน
ช่วงนี้ น่าจะไม่มีฝนแล้วมั้ง
ไม่มีฝน หรือเปล่า